ครับผมวันนี้ติ๊กห้วยแก้วนะครับผมจะมานำต้นพันธุ์ผักสาบสายพันธุ์ทวายแท้ๆต้นพันธุ์ตัวเมียทุกต้นนะครับผมสวนติ๊กห้วยแก้วรับประกันต้นพันธุ์นะครับผม สวยๆครับต้นพันธุ์พร้อมจัดส่งครับเห็นสังเกตครับมีดอกด้วยนะครับผมนะครับแต่ก็มีเป็นบางต้นนะครับผมนะ แต่ก็ มีทุกวันจะส่งทุกวันนะครับผม ขอให้ระบุมาด้วยนะครับผมนะจะแบ่งปันนะครับผมมีต้นมีดอกด้วยนะครับเห็นไหมครับ สวยๆนะครับผมนะ ผักสาบโลไผ่นวลนะครับ สวยมากนะครับช่วงนี้ ต้นนี้สังเกตครับ มีลูกด้วยนะครับเห็นไหมครับสังเกตดูใกล้ๆครับ ลูกผักสาบรั้วไผ่นวลนะครับผม สวนติ๊กห้วยแก้วจำหน่ายต้นละ80 บาทเท่านั้นนะครับผม ต้นพันธุ์สวนติ๊กห้วยแก้วมีพร้อมจัดส่งนะครับผม ต้นพันธุ์ มีออเดอร์พร้อมจะส่งทุกวันนะครับผม จำหน่ายต้นละ80 บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เบอร์โทร 0963219578 นะครับผม สวนติ๊กห้วยแก้วยินดีรับบริการนะครับ เนี่ยลูกสวยๆครับนี่อีกต้นนึง มีลูกด้วยสังเกตครับดูใกล้นะครับเห็นไหม นะครับสนใจก็แอดไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0963219578 นะครับผม จำหน่ายต้นละ80 บาทเท่านั้นนะครับผม ผักสาบรั้วผักอีนูนนะครับผม แล้วก็ลูกผักสาบก็จำหน่ายอยู่ที่กิโลละ150 บาท ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผม ผักสาบรั้วผักอีนูนนะครับ ก็ ดังนะครับผมตะข่ายไนลอนนะครับผม จำหน่ายที่ละ ดังละ130 บาท ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผม สวยๆนะครับลูกสวยๆนะครับไอ้นูนนะครับผม สอบถามตัวนั้นครับผม เนี่ยลูกสวยๆเลยนะครับเนี่ย ต้นสวยๆผมจะส่งครับผมสังเกตมีดอกด้วยนะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอีกรอบนึงครับผม 0963219578 นะครับผม สวนติ๊กห้วยแก้วรับประกันต้นพันธุ์ตัวเมียทุกต้นนะครับผม สวยๆนะครับดูรากนะครับผมนะ โอ้ต้นนี้มีลูกด้วยนะครับ รับประกันต้นพันธุ์ตัวเมียแน่นอนครับผมนะ ปลูก 3-4 เดือนก็ออกดอกผลแล้วนะครับผม ผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะครับ สังเกตดอกได้นะครับดอกนะครับ นี่น้องมีดอกแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ สังเกตได้นะครับผมสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ 0963219578 นะครับ ดอกสังเกตดอกได้นะครับผม นี่ ครับ ต้นพันธุ์เรามีพร้อมจะส่งทุกวันนะครับผมจะส่งโดยเคอรี่นะครับผม ขนส่งเคอรี่นะครับผม อีกส่วนหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมด้วยนะครับผม ชอบก็กดไลค์กดแชร์กับสวนติ๊กห้วยแก้วนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ